สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะสำหรับในตอนนี้แอดวานก็อยากจะชวนเพื่อนๆนะมาดูก็มีหลายเรื่องเหมือนกันนะคะ แต่เรื่องที่ดูทุกวันในตอนนี้ก็จะมีเรื่องนี้อีกหนึ่งเรื่องค่ะ ก็คือบุปผาเหนือลิขิตนั่นเองนะคะ สนุกมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆถามว่านะในบทของละครนั้นมันเหมือนกับในนวนิยายต้นฉบับไหมนะคะ หวานก็ต้องบอกว่ารายละเอียดนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่เหมือนเลยค่ะเพื่อนๆ เหมือนเราได้นิยายอีกหนึ่งเล่มถ้าเราเขียนตามละครน่ะนะคะ แต่ถามว่าสนุกไหมสนุกค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรให้ต้องติเลยนะคะ ขอให้มันดำรงทรงนี้ไปเรื่อยๆสำหรับละครก็มีความสุขแล้วละค่ะ แล้วก็อย่าลืมว่านะคะ ตอนจบเนาะขอให้จบแบบในนวนิยายต้นฉบับนะคะ จบดี happy มากๆค่ะ แต่ก็อีกนั่นแหละเพื่อนๆค่ะ มันมีหลายช่วงหลายตอนในนวนิยายต้นฉบับมากๆอีกเช่นเดียวกันที่พระเอกนั้นถ้าละครเนี่ยใจร้ายกับพวกเราก็สามารถที่จะทำให้พระเอกตุยได้ในเวอร์ชันละครเช่นเดียวกันนะคะ แต่ไม่เป็นไรเรามองโลกในแง่ดีไว้ก่อนนะคะ ว่าโอเค นวนิยายของพวกเราจบดีค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ จบดี happy มากๆเลยค่ะสำหรับฉากที่หวานจะพูดถึงใน episode นี้นะคะ เห็นในตัวอย่างค่ะเพื่อนๆก็จะมีฉากที่นางเอกของพวกเรานั้นนะคะ ถูกยายแม่เลี้ยงใจร้ายนะคะยายหวังนั่นนะคะ มันจัดการนะคะ มีให้แบบโดนทุบตีนางเอกของพวกเราด้วยจนอาการแบบโคม่านะคะ ก็คือเหมือนสลบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องราวณฉากนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นางเอกของพวกเรานะคะ ก็คือโตเจ้าเนี่ยกับทางซ่งโม่นะคะสองคนนี้นะคะ ทนความทุกข์ทรมานของพวกเขาเนี่ยเมื่อชาติที่แล้วนะคะ แล้วก็จบลงด้วยความเศร้าหมองของจิตใจค่ะ ทีนี้นะคะ พอมาในชาติที่สองเนี่ยนางเอกของพวกเราก็ตั้งใจแล้วว่าจะไม่ทำผิดซ้ำรอยเดิมกับชีวิตเมื่อชาติที่แล้วอีกนะคะ นางเอกของพวกเรานั้นนะคะ รู้ชะตาชีวิตล่วงหน้าเพราะว่านะคะ นางเอกของพวกเรามีความทรงจำกลับมาด้วยจากเมื่อชาติที่แล้วค่ะ แต่ว่าพระเอกนั้นนะคะยังอยู่ในอาการแดจาวูนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างยังเหมือนกับฝันอยู่ตลอดเวลาจะต้องรอเวลาปะติดปะต่อเรื่องก่อนนะคะ ถ้าเราดูจาก ในส่วนของละครเนี่ยพวกเราก็ต้องดูว่าอะไรที่ทำให้ทั้งสองคนนั้นแตกต่างกันนะคะ นั่นก็คือการที่นางเอกของพวกเรานั้นได้คว้าเอาหนังสือซึ่งเป็นตำราบันทึกประวัติศาสตร์มาด้วยนะคะ ซึ่งมันก็เป็นเสียงกระซิบแล้วก็เป็นคำบอกเล่าที่ให้มาก่อนตายของนักบวชท่านหนึ่ง ซึ่งก็คือจี้ยงนั่นเองพวกเราเห็นแล้วเนาะนั่นก็คือท่านจี้ยงนะคะ ก็คือให้นางเอกมาโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นนางเอกเนี่ยมีความพิเศษ ความทรงจำก็เลยกลับมาด้วยและแถมเลือดของพระเอกนะคะ คือในตอนที่พวกเขาตกลงมาใน ถ้าในละครมันจะทำให้เหมือนมิติอันหนึ่งอะที่มีกระจกกระจกเต็มไปหมดเลยนะคะนางเอกกับพระเอกนั้นตอนแรกพระเอกบังธนูให้ค่ะแล้วก็อยู่ด้านหน้านางเอกแต่ว่าพอลอยตัวไปแล้วเนี่ยทั้งคู่แยกกันนะเพื่อนๆจากนั้นนางเอกของพวกเราเนี่ยค่ะในขณะที่ลอยๆอยู่แล้วมือจับไอ้ตำราบันทึกประวัติศาสตร์ได้นะคะเลือดของพระเอกหยดหนึ่งก็มากระทบกับที่หลังหูของนางเอกของพวกเราก็กลายเป็นปานรูปดอกไม้นะคะเหมือนกับเป็นกลีบดอกไม้3กลีบอะไรมันยังไงดีเรียกว่าดอกไม้ที่มี3กลีบแล้วกันอยู่ด้านหลังหูนะคะแล้วหลังจากนั้นก็เรื่องราวก็เกิดขึ้นว่าทั้งคู่ไป ฟื้นในร่างของเด็กนั่นเองแต่ว่าพระเอกก็แดจาวูพระเอกแบบว่าเป็นเด็กๆเลยนะคะเหมือนชีวิตใหม่แต่ว่านางเอกของพวกเรานั้นเป็นเด็กแบบแก่แดดเพราะว่าวิญญาณจำทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดเลยนะคะนางเอกของพวกเรานั้นนะคะรู้ทิศทางของโครงเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะแล้วนางเอกนั้นก็พยายามจะเปลี่ยนโชคชะตาใหม่นะคะโดยเฉพาะโชคชะตาของผู้คนที่ได้รับความอยุติธรรมนั่นเองนะคะต้องเปลี่ยนใหม่หมดซึ่งก็จริงๆแล้วก็มีหลายคนเนาะถ้าเราตั้งใจนับดีๆก็น่าจะประมาณ9เหมือนกับชื่อเรื่องซึ่งเป็นมันก็แฝงอยู่นะชื่อเรื่องของแบบจีนนะคะทีนี้อย่างไรก็ตามค่ะตัวของนางเอกนั้นไม่สามารถจะเปลี่ยนวิถีของโครงเรื่องได้นะคะเราก็จะเห็นแล้วว่าอย่างท่านลุงของพระเอกเนี่ยยังไงยังไงก็ยังคงเสียชีวิตอยู่นะคะท่านติ้งกัวกงอะค่ะเพื่อนๆแล้วก็ยังคงเสียชีวิตอย่างน่าอเนจอนาถเนาะเศร้าใจมากเลยนะคะแต่สิ่งที่นางเอกสามารถจะช่วยได้ทันก็คือช่วยเปลี่ยนชะตาชีวิตของพระเอกอันนี้ก็คือด้วยความสงสารนะคะเพราะว่าชาติที่แล้วจริงๆแล้วก็เจอกันเอาถ้ายึดตามละครนะก็คือเจอกันครั้งเดียวในนิยายก็เจอครั้งเดียวเช่นเดียวกันแต่มันก็คนละรายละเอียดนะเนาะเอาเป็นว่าในละครเนี่ยก็คือเจอกันครั้งเดียวแต่ว่าก็ต้องมา อยู่ในสภาวะสถานการณ์ที่วิกฤตนะคะของชีวิตแล้วก็เสียชีวิตมาแทบจะพร้อมๆกันนะคะนางเอกของพวกเรานั้นเริ่มจากนะคะการพยายามจะเปลี่ยนชีวิตของคนที่นางรักมากที่สุดก่อนนั้นก็คือชีวิตของแม่นั่นเองนะคะอยากจะรักษาท่านแม่เอาไว้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะท่านแม่ของเธอก็ยังท่านแม่ของนางก็ยังคงทิ้งนางไปค่ะนี้หลังจากที่กลับมาพบกับซ่งโม่อีกครั้งหนึ่งนะคะนางเอกของพวกเราเนี่ยก็ทิ้งไม่ได้จริงๆคือมันสงสารน่ะชีวิตที่โดนเข้าใจผิดแล้วก็ที่เต็มไปด้วยความเศร้าของพระเอกเมื่อชาติที่แล้วนางเอกก็แบบถ้านางจะปล่อยวางนางก็คงจะมีชีวิตที่แบบไม่อันตรายสักเท่าไหร่แต่นางก็แบบปล่อยวางไม่ได้จริงๆนะคะนางก็ช่วยจริงๆค่ะเต็มที่เลยนะคะเพื่อช่วยซ่งโม่แล้วก็ ให้ซ่งโม่นั้นรอดพ้นจากภัยพิบัติจากเมื่อชาติที่แล้วนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะก็นางเอกของพวกเรานั้นสามารถจะช่วยอะไรได้บ้างนะคะซ่งโม่นั้นประสบกับการตายของท่านลุงแล้วก็ท่านแม่ของเขาตายแน่ๆค่ะท่านแม่นั้นนะคะถ้าเป็นไปตามทรงของนิยายต้นฉบับก็คือโดนวางยาพิษมายาวนานเนาะแล้วผู้ที่วางยาพิษนั่นก็คือท่านพ่อที่แท้จริงของซ่งโม่แล้วก็ ไอ้น้องชายไอ้ซ่งหานนั่นแหละเพื่อนๆค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็มันก็มีเรื่องราวที่เป็นปมความลับอีกก็ไม่รู้ว่าในส่วนของละครจะให้มัน dark ขนาดนี้เลยไหมนะคะเพราะว่าด้วยตัวของซ่งโม่เองแล้วชาติที่แล้วเขาก็ฆ่าทั้งพ่อที่แท้จริงกับฆ่าไอ้น้องชายไอ้ซ่งฮั่นนั้นด้วยนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะเรื่องราวมันก็จะแบบเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะพระเอกในชาติที่แล้วเนี่ยในสายตาของคนอื่นนี้เป็นคนที่แบบน่ากลัวเนาะใครพูดชื่อที่ไหนใครก็ตัวสั่นฉี่ราดอะไรประมาณนี้นะคะทีนี้ชีวิตที่แบบนางเอกของพวกเราเนี่ยในชาติใหม่นางเอกตั้งใจแล้วว่าคนที่นางรักเนี่ยนะคะนางก็อยากจะรักษาเอาไว้เปลี่ยนโชคชะตาของพวกเขาให้ดีที่สุดนะคะส่วนทางด้านพระเอกนั้นนะคะก็ถ้าจริงๆอาจจะเห็นว่าทำไมเขาดูเหมือนเชื่อที่ปรึกษาที่เป็นลุงคนนั้นน่ะที่เป็นคือลุงคนนั้นเขาเป็นแค่การทหารเองนะคะเพราะฉะนั้นชอบแบบคิดในแง่ที่ขวานผ่าซากแล้วก็ชอบชี้นำให้พระเอกของพวกเราใช้แต่ความรุนแรงอะไรเงี้ยค่ะซึ่งในส่วนของละครนี้เพราะว่าเราเห็นหน้าตาหล่อๆตัวสูงๆซึ่งโตแล้วนะของพระเอกนะคะก็คือคุณหลี่อินลุยค่ะแต่ในนิยายต้นฉบับนั้นนะคะเป็นเพราะว่าเขาเด็กมากเพื่อนๆค่ะเขาเด็กมากๆค่ะเขาก็เลยมีความแบบบ้าระห่ำอยู่ในตัวบ้าบิ่นนะคะกล้าทำโน่นนี่แล้วยิ่งแบบโอ้โหคนในกองทัพของเขาก็บอกว่าต้องแก้แค้นต้องแก้แค้นนะคะเขาก็ไปสุดซอยเช่นเดียวกันก็ไม่มีหนทางให้กลับเลยนะคะทีนี้พอมาชาติใหม่ค่ะก็ด้วยความช่วยเหลือของโต้เจ้านางเอกของพวกเรานะคะก็บอกว่าใจเย็นๆไม่ได้นะหนทางข้างหน้าจะทำวิธีติดๆๆอย่างเงี้ยอีกไม่ได้คือจะใช้ความรุนแรงอะไรอีกไม่ได้เพราะว่ากำลังต่อสู้กับใครอยู่ต้องรู้ราชสำนักก็ไม่มีความรู้อะไรมากมายเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วต้องรู้เขารู้เราก่อนซี่อะไรประมาณนี้นะคะก็พยายามยั้งไม่ให้พระเอกนั้นหุนหันพลันแล่นค่ะซึ่งซ่งโม่เองนะคะก็ได้รับประโยชน์เป็นอย่างมากจากคำพูดของนางเอกนะคะในกระบวนการเหล่านี้ก็มีฉากซึ้งๆนะคะดีๆของทั้งคู่ค่ะอย่างเช่นฉากที่แบบต้องจ้องตานะต้องมองตาอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าตัวของพระเอกนั้นเป็นคนเซนซิทีฟในเขาเรียกว่าเป็นคนที่เร็วมากเลยนะคะในเรื่องของการสังเกตปฏิกิริยาของคนนะคะแม้กระทั่งจังหวะการเต้นของหัวใจแล้วก็เหมือนกับเรียนรู้เขาเรียกว่าอะไร ร่างกายที่ตอบสนองต่อสิ่งที่แบบได้ทำจริงทำไม่จริงโกหกไม่โกหกพระเอกของเราฉลาดมากแล้วก็เก่งมากเลยนะคะก็เรียกได้ว่าทำให้ชาติใหม่เนี่ยพระเอกของพวกเราได้มีเวลาชาร์จแบตเตอรี่มีเวลาคิดทบทวนไปมานะคะโดยคำชี้แนะจากทางด้านของโต้เจ้านางเอกของพวกเรานี่เองนะคะแล้วก็ทำให้เขานั้นส่งคนนะคะเข้าไปแทรกซึมค่ะทีละนิดทีละน้อยในราชสำนักนะคะเรียกได้ว่า เข้าเดี๋ยวตอนท้ายๆเนาะปมของเรื่องพอคลายแล้วจะรู้ได้ว่าโอ้โหแผนของพระเอกก็เลิศมากนะคะ มีคนของเขารอบกายขององค์จักรพรรดิก็เต็มไปหมดเลยค่ะณจุดนี้ก็ทำให้เขามีโอกาสที่จะชนะจากการแก้แค้นได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนฮ่องเต้นั้นชีวิตน่าสงสารมากเพื่อนๆค่ะทำอะไรไม่ได้มากหรอกเพราะก็ป่วยจะใกล้แบบจะใกล้ ตุยอยู่แล้วจะใกล้สวรรคตมากๆไปเรื่อยๆสุขภาพอ่อนแอนะคะแล้วก็รอบๆตัวก็มีแต่คนตระกูลว่านอะไรประมาณนี้ขุนนางก็ตระกูลว่านเป็นใหญ่มีว่านมีหวังนะคะแล้วก็ยังมีไอ้โตห้าอีกเพื่อนๆค่ะยิ่งเป็นคนไม่ดีอยู่รอบๆกายนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฮ่องเต้ก็เลยทำอะไรไม่ค่อยได้อยู่ในสถานการณ์ที่ก็โดนแบบบีบบังคับเช่นเดียวกันนะคะทั้งชิ่งอ๋องเองรัชทายาทเองแล้วก็ยังมีอ๋องจากเหลียวอีกนะคะเหลียวตรงเดี๋ยวคอยดูแล้วกันน่าจะมา <laughs> ถ้าไม่มาพระเอกเราก็จะไปออกศึกที่ไหนดีล่ะคะก็ต้องมาเนาะเพราะว่าในชาติใหม่นี้พระเอกเราไม่ได้เป็นกบฏแล้วนะคะเดี๋ยวพระเอกเราจะปราบกบฏค่ะเพื่อนๆแล้วก็นางเอกของเราจะเป็นผู้ที่รั้งเขาไว้อยู่ตลอดเวลานะคะไม่ให้เขานั้นมีความบ้าบิ่นค่ะซึ่งจะเรียกได้ว่านะคะเป็นความรู้สึกรักแล้วก็เป็นความรู้สึกผูกพันที่เกิดจากการสร้างนะคะพรหมลิขิตสร้างวาสนากันขึ้นมาใหม่นั่นเองนะคะ <laughs> แล้วพระเอกของพวกเราเนี่ยจะรักนางเอกแบบคลั่งรักโคตรๆเลยนะคะบอกเลยค่ะนางเอกของพวกเรานั้นค่อยๆรักนะคะแบบ ไม่อยากมีคู่อ่ะนางเอกของพวกเราเข็ดนะคะจากชาติที่แล้วรู้สึกโคตรจะเหนื่อยเลยนะคะที่แต่งกับไอ้เว่ยนั่นน่ะ เว่ยถิงอี้อ่ะเพื่อนๆไม่อยากแต่งไม่อยากมีสามีอีกเลยในชาตินี้แต่ว่าพระเอกของพวกเรานั้นก็แบบไม่ได้สิพระเอกชาติที่แล้วว่างเปล่าโบเบนะคะไม่มีหญิงไม่มีใครแต่งงานแบบคือไม่มีคู่เอาง่ายๆค่ะพอมาชาตินี้พอได้รู้สึกรักแล้วโอ๊ยตายละตายละอยากจะปกป้องคนนี้จังเลยนะคะทนไม่ไหวตอนแรกบอกว่าจะแต่งงานเป็นแบบว่าอยู่ด้วยกันแบบเพื่อนที่รู้ใจก็ได้นะไม่ต้องมีอะไรกันเนาะแต่ว่าก็ไม่นานเพื่อนๆค่ะทนไม่ได้ค่ะก็อีตาผู้ชายมันคือพระเอกอะรักนางเอกจะแย่นะคะเขาก็ไม่ไหวแล้วเช่นเดียวกันนางเอกก็เอ้ยยังไงดีวะอะไรประมาณนี้ <laughs> อะเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันในบทไอ้แบบนั้นเนาะฉาก love scene นะคะท่านซกโมของพวกเราก็หนึ่งในตองอูเช่นเดียวกันนะคะเรากลับมาที่ตรงนี้ก่อนนะคะยายหวังอิงเฉียค่ะก็ใน part เนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้นานอะไรเนาะในการที่จะกำจัดยายหวังอิงเฉียออกไปจากตระกูลโต้เนี่ยค่ะแต่อะไรก็ตามก็เป็นไฮไลท์ที่คนชอบดูด้วยนะคะยายแม่เลี้ยงนี้คอยแบบโอ้ยใจจงใจใส่ร้ายวางกำดกกำดักเต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อจะกำจัดโต้เจ้าของพวกเราออกไปให้ได้ค่ะแล้วก็คนที่คอยให้ท้ายมันก็คือไอ้เจ้าลุงโต้ห้านี่แหละนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเดี๋ยวจะมีฉากที่พระเอกของพวกเราเนี่ยได้รับเขาเรียกว่าอะไรได้รับบาดเจ็บสาหัสมากเลยนะคะแล้วนางเอกของพวกเรานั้นก็ ก็แบบไม่สามารถที่จะปล่อยวางได้ต้องช่วยพระเอกให้รอดพ้นเพราะนางเอกของพวกเรานี่ได้เรียนวิชาแพทย์มาด้วยจากจี้ยงอะนะคะก็เลยไปรักษาพระเอกแล้วทีนี้มันก็มีเสื้อที่เปื้อนเลือดอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยทำให้มันไปเข้าทางของยายหวังอิงเฉียนะคะก็ใส่ลายป้ายสีว่านางเอกของพวกเรานั้นต้องไปทำบัตรสีบัตรทะเลิงมากับผู้ชายโน่นนี่แอบไปมาตอนกลางคืนโน่นนั่นนะคะซึ่งไอ้เจ้าพ่อโตเจ็ดนะคะแล้วก็ไอ้เจ้าลุงโตห้าเนี่ยคือมันก็แบบช่วยแบบยังไงดีล่ะสนับสนุนการที่จะต้องลงโทษลูกหลานแบบเนี้ยคือใส่ร้ายเต็มที่เลยนะคะหูเบาแล้วก็มีอคติสุดๆแล้วที่สำคัญก็คือนะคะแบบอีตาพ่อเนาะน่ารำคาญมากเลยโตเจ็ดเนี่ยนะคะไม่รู้จักดูแลลูกให้ดีเลยค่ะแล้วก็ หูเบานะคะเชื่อแต่เมียอะไรแบบนี้เมียก็ไม่ดีไงพอเชื่อคนไม่ดีก็เป็นอย่างนี้แหละทำให้นางเอกของเราก็โดนตีนะคะก็จนสลบอาการโคม่าเลยแล้วก็มีการมาช่วยเหลือเนาะในเวอร์ชันละครเราเห็นแล้วผู้ที่มาปรากฏตัวก็คือคุณชายอู่นั่นเองนะคะคุณชายอู่นั้นก็จะมาแบบพูดประมาณว่าเป็นเขาเองแหละ เดี๋ยวเขาเนี่ยเต็มใจที่จะรับผิดชอบด้วยโน่นนี่นั่นนะคะแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของการที่จงใจนะคะใส่ร้ายนางเอกของพวกเราเลยล่ะค่ะซึ่งระหว่างการสอบสวนนะคะก็ทำการทรมานโต้เจ้านางเอกของพวกเราด้วยนะคะเป็นการจัดมาให้สำหรับยายนั่นแหละยายหวังนั่นแหละหวังอิงเฉียนั่นแหละนะคะทำให้เลวแบบเรียกได้ว่าทำสิ่งเลวทรามกับนางเอกของพวกเรานะคะทุบตีนางเอกจนสลบไปเลยค่ะแต่ก็โชคดีนะคะที่ได้เนี่ยงานนี้มาก่อนก็คือคุณชายอู่นั้นมาทันเวลาแล้วก็ยุติเรื่องนี้เอาไว้ได้นะคะก็เลยสามารถที่จะพาตัวของโต้เจ้านั้นไปรักษาได้เพื่อที่จะพร้อมมาต่อสู้ในภายหลังนะคะนางเอกต้องฟื้นก่อนเพื่อนๆเพราะสลบนี่มันสู้ไม่ได้นะคะทีนี้ก็ต้องมาดูเนาะตัวละครจี้ยงก็ถือว่าเป็นตัวละครที่จี้ยงนะคะจี้ยงหรือจี้ยงก็ได้ค่ะก็เป็นตัวละครที่แบบ น่ารักตลกดีนะจริงๆแล้วนะคะด้วยอุปนิสัยของเขาเนี่ยคือคนฉลาดเนี่ยพวกเรารู้ว่าเขาฉลาดแต่เขาก็รู้ตัวว่าเขาฉลาดแล้วเขาก็มีความหยิ่งพยองยโสโคตรๆเลยนะคะเขาอยากจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่นะคะกับบ้านเมืองนี้ค่ะของประเทศนี้แล้วก็เขาอยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่มีคนจดจำแล้วก็โจทย์ขานเขาไปทั่วชีวิตเลยนางเอกของพวกเราได้เตือนเขาไว้แล้วเนาะ <laughs> คือในชาตินี้นะคะนางเอกของพวกเรานั้นกับทางจี้ยงเนี่ยก็คือเหมือนนางเอกของเราจำได้เลยอุ้ยตายแล้วนี่เราเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนี่หว่านะคะก็คือทางตระกูลจี้นั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องกับทางตระกูลซุยนะคะซึ่งสนิทสนมกันมากเลยตระกูลซุยก็เป็นตระกูลของท่านย่านางเอกของพวกเราค่ะพอท่านย่านั้นนำนางเอกมาเลี้ยงที่เรือนสวนก็เลยมีโอกาสได้พบกับจี้ยงมากยิ่งขึ้นถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันนะคะแต่ก็ถือได้ว่า เป็นหนึ่งหนุ่มที่ท่านย่าเนี่ยอยากให้แต่งงานด้วยเอาจริงแต่ทีนี้ในช่วงแรกนะคะด้วยความที่ไอ้คนนี้มันก็หยิ่งเนาะ <laughs> ก็ไม่ได้คิดอะไรกับนางเอกของพวกเรานะแต่เอาจริงๆนะเพื่อนๆในนวนิยายต้นฉบับเนี่ยไอ้คนนี้นะคะจี้ยงเนี่ยรักนางเอกของพวกเราแบบลึกซึ้งมากเลยนะคะรักมากๆเลยค่ะ <laughs> เขานะหยิ่งผยองแล้วก็หยาบคายกับคนอื่นๆนะแต่ว่ายกเว้นกับนางเอกของพวกเรานะคะก็เขาเป็นคนที่พูดเก่งเหน็บแนมก็เก่งด้วยนะคะแต่ว่าจิตใจของเขาเนี่ยเป็นผู้ที่มีจิตใจที่บริสุทธิ์นะเพื่อนๆเขาเป็นประเภทปากไม่ดีนะคะแต่ว่าใจดีนั่นเองแล้วก็ชีวิตของเขาเนี่ยได้รับอิทธิพลจากโต้เจ้านางเอกของพวกเรามากเลยนะคะในชาติที่2เนี่ยเหตุผลที่จี้ยงนั้นไปบวชนะคะทั้งที่นางเอกของเราก็ไม่ได้จะแบบเฮ้ยทำไมต้องไปบวชอะไรอย่างนี้อย่างชาติที่แล้วเนี่ยนางเอกก็เข้าใจว่าตัวของจี้ยงไปบวชเพราะว่าแบบผิดหวังจากการที่ไม่ได้เข้าไปเป็นราชเลขาธิการนะคะคือโดนกีดกันจากเหล่าขุนนางเก่าๆค่ะประมาณว่าเฮ้ยฉลาดเกินไปยโสเกินเหตุก็เลยไม่ให้เขาเนี่ยได้ขึ้นตำแหน่งใหญ่ๆนะทำให้เขาก็เบื่อหน่ายต่อโลกแล้วก็ไปบวชนะคะแต่ชาติที่2เนี่ยแหละค่ะในนิยายก็คือแบบผิดหวังไงผิดหวังจาก โต้เจ้านางเอกของพวกเรานะคะรักมากรักจริงๆนะคะแต่ว่าโต้เจ้ากับทางด้านของพระเอกอะค่ะซ่งโม่นั้นเขารักกันเหนียวแน่นไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วทีนี้ก็เลยทำให้จี้ยงเนี่ยไม่มีสิ่งใดที่อยากจะรอคอยอีกแล้วในโลกใบนี้เพื่อนๆเอาง่ายๆเขาไม่มีอะไรที่จะแบบต้องการอีกแล้วในโลกใบนี้เขาอยากได้นางเอกแค่คนเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้เขาก็เลยพอไม่ได้นางเอกเขาก็เลยตัดใจได้ทุกอย่างนะคะอันนี้จริงๆแล้วอ่ะมันมีเหตุผลอื่นๆด้วยแต่ว่าในสำหรับเหตุผลเรื่องนางเอกเนี่ยหวานว่าประมาณ 70-75% กันเลยทีเดียวนะคะก็เลยทำให้ต่อมาเนี่ยจี้ยงก็ ตัดความพัวพันทางอารมณ์ทั้งหมดนะคะไปโน่นเลยค่ะกลายเป็นพระภิกษุนะคะซึ่งในชีวิตที่2เนี่ยในชาติที่2ของโต้เจ้านะคะก็จี้ยงไปบวชก็เกี่ยวข้องกับโต้เจ้าของพวกเราสุดท้ายแบบ สุดๆนะเพราะว่าท้ายสุดแล้วเขาไม่สามารถที่จะแบบอยู่กับคนที่เขารักได้นะคะทำให้เขานั้นหมดความปรารถนาต่อโลกนี้ไปเลยค่ะโอ้โห <laughs> นางเอกเราสวยขนาดนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะความสัมพันธ์ของจี้ยงกับนางเอกก็คือเป็นเหมือนลูกพี่ลูกน้องห่างๆกันแล้วก็ โต้เจ้านะคะนางเอกของเราเป็นคนที่จี้ยงนั้นรักมากๆค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆคงได้ไอเดียว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งในส่วนของละครนะคะแล้วก็ในส่วนของนวนิยายต้นฉบับนะคะหวานลาไปก่อนนะมีความสุขกันมากๆค่ะสวัสดีค่ะ